เราไปที่เพื่อไทยกันก่อน เพราะว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอชลน่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับคุณกวางคุณปริมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพเลยครับหมอชลน่านครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ ตัวเลขออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ความรู้สึกผิดหวังไหมกับตัวเลขที่ออกมาไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าจะแลนด์สไลด์อะค่ะ
เอ่อจะเรียกว่าผิดหวังก็คงไม่ไม่ใช่อะครับเราต้องยอมรับ เอ่อเสียงของพี่น้องประชาชนครับเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้มอบหมายให้พรรคก้าวไกลเราก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าพี่น้องประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆและมาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ แม้เราจะเป็นที่สองเนี่ยแต่ภาพมันชัดว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เอาแล้วเผด็จการไม่เอาแล้วอำนาจเดิมๆอำนาจเก่านะครับก็อยากเปลี่ยน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่มันมันก็ทดแทนตอบแทนกันไปครับไม่ได้มีผิดหวังอะไรครับ
ค่ะ ค่ะได้พูดคุยกันในพรรคกับคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาหรือว่าแกนนำคนอื่นๆยังไงบ้างคะว่าหลังจากนี้ทิศทางของเพื่อไทยจะเป็นยังไงต่อคะ
เราเรา นัดหมายกันวันนี้ครับที่จะพูดคุยกันในรายละเอียดและก็จะแถลงข่าวเป็นทางการครับ
อืมกี่โมงนะคะ
อืม
คุณหมอ
ก็เรานัดกันสิบ สิบโมงครับหลังจากนั้นก็คงจะกำหนดท่าทีว่าจะแถลงข่าวตอนสักกี่โมงครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อไทยยังยืนยันว่าให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกใช่ไหมคะยังยืนยันตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเป็นท่าทีที่เราแถลงไปแล้วแจ้งไปแล้วนะครับว่าเราเคารพเสียงข้างมากเคารพเสียงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพรรคไหนที่เขาได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องให้ให้เกียรติให้โอกาสเขาครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะ คุณพิธาบอกว่าจะต้องมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู คือนัยยะก็คือว่าเราจะไม่ได้มาคุยเรื่องของการแบ่งกระทรวง แต่ว่าคุยเรื่องของการเซ็นนโยบายว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะเซ็นนโยบายอย่างไร ตรงนี้เพื่อไทยพร้อมจะจับมือกับก้าวไกล แล้วก็เซ็น เอ็ม โอ ยู ตรงนี้ไหมคะ
ก็คือการร่วมรัฐบาลด้วยกันมันต้องทำงานด้วยกันได้เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือประเทศชาติและประชาชนใช่ไหมครับ และก็มีโอกาสนำเสนอในสิ่งที่แต่ละพรรคผลักดันเป็นนโยบาย มันก็ขึ้นกับพรรคแกนนำหลักเขาเขามีแนวแนวทางอย่างไร เอ็ม โอ ยู ตรงนั้นเนี่ยมันก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับมีความชัดเจนก่อนที่จะทำงานด้วยกันเนี่ยก็พูดกันให้ชัด ว่าว่าจะอะไรได้อะไรไม่ได้ มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับดีกว่าว่าทำงานด้วยกันแล้วไปหักกันอันนี้มันจะเป็นผลเสียกับประเทศชาติผมผมก็ ผมว่าหลักนี้ก็โอเคครับคุยกันให้จบครับ
ค่ะถามความพร้อม
จะได้ไม่ขัดศรัทธาประชาชนครับ
ค่ะความพร้อมของพรรคเพื่อไทยหน่อยค่ะเพื่อไทยพร้อมที่จะจับมือกับพรรคก้าวไกลไหมคะคุณหมอคะ
เออเราเราเราเองเนี่ยเรา เราขึ้นกับพรรคระดับหนึ่งเขานะครับว่าเขาจะให้โอกาสเรามากน้อยขนาดไหนอย่างไร
อืม
เราเองเนี่ยอยู่ซีกฝ่ายประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว
คุณพิธามีการต่อสายมาคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งหรือยังคะพอทราบไหมคะ
ยังเลยครับยังเลยครับเท่าที่ทราบนะครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
มีความกังวลเรื่องสวไหมคะสองร้อยห้าสิบเสียงว่าจะเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าอะคะคุณหมอคะ
คือ ด้วยบทบัญญัติแห่งกฎหมายมันก็ยังให้หน้าที่และอำนาจเขาอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อ เมื่อ พี่น้องประชาชนได้มอบอำนาจเป็นเสียงข้างมากมาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามัน มันก็คงจะต้องฟังเสียงประชาชนนะครับ
อืม
อืม
ว่าประชาชนเขา
ค่ะ
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยมานะครับถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยในการเลือกนายกสองสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ยต้องอาศัยเสียงสวเนี่ยครับมันก็ ควรควรจะต้องให้เกียรติให้โอกาสประชาชนนะครับ
อืมค่ะคุณหมอคะถ้าพูดตรงๆในพื้นที่ที่เคยเป็นถิ่นเก่าของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือแม้กระทั่งหลายๆที่เนี่ยตอนนี้คือก้าวไกลเขาก็กวาดที่นั่งไปได้เยอะตรงนี้นี่
ครับ
คุณหมอว่าลองลองประเมินกับพรรคเองเป็นยังไงบ้างที่มีการพูดคุยกับสสเขตไหมคะ
เออเรายังไม่ได้พูดคุยกันในลงรายละเอียดนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องกลับมามาถอดบทเรียนมาประเมินมาหาเหตุและปัจจัยต่างๆและก็กำหนดแนวทางว่าจะต้อง ดำเนินการทางการเมืองของเราอย่างไรนะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับนะครับว่ากระแสการเปลี่ยนแปลงนี้มันครอบคลุมไป ทุกเพศทุกวัยนะครับทั้งประเทศโดยเฉพาะพื้นที่เดิมๆของเราที่เราเคยมีผลงานที่พี่น้องประชาชนชื่นชอบเนี่ยเมื่อเวลาผ่านเนิ่นไปเนี่ย ผ่านเนิ่นช้าไปเนี่ยไอ้ผลงานเหล่านั้นเนี่ยมันกลับกลายแปลว่าไม่ใช่ผลงาน นะครับเป็นสสเพื่อไทยเราจะโดนโจมตีว่าไม่มีผลงานไม่มีผลงานอยู่ตลอดนะครับ มันก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ทำให้ภาพมันเปลี่ยนได้
ค่ะ
อืมในพื้นที่เองจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลังจากนี้ไหมคะอย่างเช่นเรื่องของบ้านใหญ่หรือว่าตระกูลเก่าแก่หรือสสในพื้นที่เดิมพื้นที่เก่าอะค่ะ
เอ่อมันคงไม่ใช่ปรับเปลี่ยนเฉพาะพื้นที่นะครับต้องดูเชิงระบบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องตอบ คำถามตัวเองให้ได้ว่า ความเป็นสถาบันทางการเมืองของเราเนี่ยนะครับมันตอบตอบคำถามพี่น้องประชาชนหรือยัง
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยว่ามันยังไม่มันยังตอบคำถามไม่ได้พี่น้องประชาชนเขาต้องการอย่างไรเราคงต้องกลับมาประเมินแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้ครับ
ค่ะคุณหมอคะตอนนี้มีการ
เชิงระบบทั้งหมด
มองข้ามช็อตไปเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลค่อนข้างเยอะนะคะว่าอ่ะก้าวไกลเพื่อไทยแล้วอาจจะมีภูมิใจไทยด้วยไหมเพื่อไทยพร้อมจับกับภูมิใจไทยไหมคะ
เอ่อเพื่อไทยพร้อมจับกับภูมิใจไทยไหมเนี่ยผมผมตอบคำถามเดิมเหมือนนะครับว่าคนที่เขาจะเลือกได้เป็นอันดับแรกคือพรรคอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราคงไม่ไม่ไปกำหนดว่าเราจะต้องจับกับพรรคนู้นพรรคนี้นะครับ
ให้สิทธิ์เขาก่อน ค่ะ
ค่ะคุณหมอถ้า
ครับผม
รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐไม่มีลุงแล้วสมมติลุงเขาลาออกไปทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ครับ
มันมันจะตรงกับเงื่อนไขของเพื่อไทยแล้วก็เพื่อไทยไหมคือเพื่อแค่เพื่อไทย
คือ คำถามนี้ผมยังยังฟังกำกวมอยู่หมายความว่าเพื่อไทยจะไปจับมือกับสองลุงนี้เพื่อมาจัดตั้งรัฐบาลแข่งนะครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะคือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าก้าวไกลเพื่อไทยแต่สมมุติว่า พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคือสองลุงเขาลาออกจากพรรค มีโอกาสไหม
ครับ ก็ต้องไปถามทางพรรคแกนนำเขาเขาประกาศชัดว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยก็หมายถึงอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันหมายถึงองคาพยพของลุงด้วยหรือไม่อันนี้ผมตอบแทนไม่ได้ครับ
ค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมครับ
อืมคุณหมอชลน่านคะ ถ้ามองไปว่าอ่ะก้าวไกลจับกับเพื่อไทยเนี่ยในเรื่องของนโยบายล่ะคะ คิดว่านโยบายจะมีการ
คือคือเรื่องที่เราจะต้องพูดคุยกันกรณีที่เราจะร่วมมือกันเนี่ยนะครับ
ตั้งโต๊ะเจรจายังไงบ้าง ค่ะ
ก็คือตัวนโยบาย ขับเคลื่อนสู่ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักเลยว่านโยบายอะไรที่จะมาเป็นนโยบายรัฐบาลที่ช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์โดยรวมแหละครับ
ค่ะ
ถ้านโยบายมันไปด้วยกันได้ตกลงกันได้ผมว่าอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ข้อจำกัดละครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
คุณหมอในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมีการประเมินไหมคะว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้แลนสไลด์ตามเป้าคิดว่าเป็นอุปสรรคอะไรตรงไหนของของเพื่อไทยหรือเปล่าที่ทำให้พลาดจากตรงนี้ไปอะค่ะ
อ๋อมีมีบทเรียนเยอะมากครับมีบทเรียนเยอะมากที่เราจะต้องมานั่งพูดนั่งคุยเนี่ยครับ
อย่างอย่างเช่นอะไรคะ
เห็นเราเห็นครับเราเห็นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วแล้วก็
อืม
เข้าสู่การเลือกตั้งและผลคะแนนออกมามันก็เป็นไปตามที่เราเรามองอยู่นะครับ
ค่ะค่ะพอพอจะบอกได้ไหมคะมีการประเมินคร่าวๆไหมคะ
เราคง เอ่อคือผมผมไม่อยากแสดงความเห็นในในนามส่วนตัวในนามหัวหน้าพรรคนะครับเพราะเราเลยต้องคุยกันเยอะมากแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเอาผลสุดท้ายเนี่ยคือประชาชนก็ต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆไปเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เราต้องยอมรับตรงนี้เพราะนั้นวิธีการทำงานวิธีการนำพรรคการเมืองของเราเราต้องคำนึงถึงจุดนี้เป็นหลักครับ
ค่ะบางคนมองว่ากว่าที่จะได้รัฐบาลหน้าใหม่ออกมาชุดใหม่ออกมาเนี่ยก็ประมาณปลายกรกฎาคมกลางกรกฎาคมนะคะคุณหมอคิดว่าระหว่างทางนี้จะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
อืมผมไม่อยากอยากจะมองว่าจะมันจะมีอุบัติเหตุอะไรนะครับก็ ภาวนาและปรารถนาว่าอยากให้มีนะครับเพราะมันจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเสียโอกาสเยอะมาก นะครับเราน่าจะปล่อยให้กลไกเป็นไปตาม
ค่ะ
ความต้องการของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เมื่อเขามอบอำนาจมาแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ควรจะเข้าสู่กระบวนการของการคัดเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกจัดตั้งรัฐบาลให้มันเป็นไปจังหวะที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวสิบโมงเช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะแถลงใช่ไหมคะ
ยังครับเราจะประชุมกันก่อนครับ
เอาประชุมก่อน
ค่ะ
ประชุมกันก่อนแล้ว
แถลงตอนบ่าย
แถลงช่วงบ่าย
ก็ส่วนกำหนดเวลาแถลงเราก็คงจะแจ้งอีกทีครับ
ค่ะคุณหมอได้นอนหรือยังคะหรือว่าลุ้นตัวเลขทั้งคืนเลย่
เอ อเพิ่งตื่นเมื่อตอนหกครึ่งเนี่ยครับทาง
อ๋อ
ทางพวกเราและปลุกผมอ่ะ ผมนอนตีสองครึ่งนะเมื่อคืนนะ
ค่ะ โอ้โหเข้าใจค่ะลุ้นตัวเลขกันนะดูนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ๆโอ้โฮ ค่ะ
ครับครับคุณพิมพ์คุณกวางครับขอบคุณครับ
คะคุณหมอคะ ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่
ขอบคุณนะค
มากครับ
ะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่
ะนะ
เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกเพื่อไทยแล้วก็แสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลด้วยครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีด้วยนะคะคุณหมอคะได้เป็นสสด้วย
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเอาเราไปกวนเวลาพักผ่อนของคุณหมอ
ค่ะค่ะ <chuckles> ใช่
นอนตั้งตีสองนะคะก็เหมือนนักข่าวเหมือนกันนอนดึกกันเหมือนกันนะคะ
ใช่ เออแต่คุณหมอเขาก็ยอมรับนะว่าในพรรคเพื่อไทยได้บทเรียนเยอะที่อาจจะต้องมาพูดคุยกัน